แค่ในนั้นที่เธอเป็นของฉัน
Special guest.
เย
เย้
เอาละครับ กลับมาพบกับรายการเสาร์สเปเชียลนะครับในชั่วโมงที่ สอง กันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ใครที่หมุนคลื่นวิทยุมานะฮะก็ขอสวัสดีด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่อ่าดูทางทีวีอยู่ด้วยนะครับก็สวัสดีด้วยนะครับอ่ะตอนนี้นะฮะถึงช่วงพิเศษของเราอีกหนึ่งช่วงนะครับกับอ่า Special Guest นะครับวันนี้นะฮะเราได้อ่าต้อนรับนะครับนะฮะวงที่แบบกำลังมาแรงมากๆนะฮะในตอนนี้นะครับขอต้อนรับวง The Mousess
สวัสดีค่ะ
นี่ สวัสดีครับ อ่ะ relax นิดนึงนะฮะ รายการของเรานะฮะนะฮะวันนี้ดูเงียบขรึมนะ
วันนี้มีแฟนๆ The Mousess มาอยู่ในสตูกับเราด้วยนะคะ
อ่าแฟนๆเขาก็มา
ก่อนอื่นเลยก่อนที่จะไปพูดคุยกับพี่ๆวง The Mousess เนี่ยขอย้ำ
ครับ
topic เอส เอ็ม เอส นิดนึงแล้วกันนะคะ
ครับ
กับหัวข้อที่ว่าความจริงอะไรที่คุณรับไม่ได้นะคะ ก็ส่งเข้ามากันได้นะคะ สี่หกสี่ สองแปดแปดแปด รวมถึง facebook dot com slash gmmmusic เดี๋ยวเราจะมาอ่านกันสดๆในรายการด้วยค่ะ
ครับผมอ่ะแต่ว่าตอนนี้นะฮะ The Mousess มาทั้งทีเนี่ยก็ใครเป็นใครอะไรกันยังไงบ้างนะฮะ อยากจะให้แบบว่าแนะนำตัวเองกันนิดนึงทีละคนอย่างนี้เลยอ่ะเริ่ม
แนะนำตัวทีละคนค่ะ
ครับสวัสดีครับจ๊ะครับกีตาร์ครับ
จาก
ค่ะ
จ๊ะนะฮะอ่ะ
ครับ สวัสดีครับ แอร์ครับร้องนำครับ
แอร์นะครับ
สวัสดีครับลินครับเล่นซินครับผม
ครับผม
ครับ สวัสดีครับ ตาครับตีกลองครับสวัสดีครับบาสเล่นเบสครับ
ครับ
อ่า
อ่าลินกับลินกับบาสนะฮะข้างหลังนะครับตาตาพี่ตื่นอะอะไรนะตา
ค่ะ พี่พี่ตื่นกันยังคะ
ตาบาส
ตาเดี๋ยวนะเออตื่นกันหรือยังเนี่ย
พี่พี่ตื่นกันหรือยังคะ
เอาเราต้องมา warm อะไรกันก่อนไหมฮะ
ตื่นแล้วครับตื่นแล้ว
ตื่นแล้ว
ตื่นแล้วครับตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้ว
ตื่นแล้วนะตื่นแล้วนะเออ
ไม่หรอกพี่พี่เขาหนาว
หนาว
หนาว
เพราะสตูเราหนาวมาก
ใช่ไหม เอ
หนาวจริงครับ หนาวจริง
จริงๆตัวแข็งกันเลย
อนะฮะอ่ะมาเดี๋ยวตอนนี้นะครับ ก่อนอื่นนะฮะมาเสาร์สเปเชียลทันทีนะครับต้องถามกันนิดนึงนะติดอยู่ในใจนานแล้วนะครับว่าชื่อ
ว่า
The Mousess เนี่ยมาจากอะไรยังไงครับเออ
เอ่อก็รวบรัดเลยเลยกันนะครับก็จริงๆแล้วมาจากมูสใส่ผงครับ
ครับ
เพราะ
ฮะ
เห็นไหม
ว่า
พี่แมนทายถูกด้วยตอนต้นรายการ
บอกละ
เพราะว่าเพราะว่าเมื่อก่อนตอนสักตอนที่เรารวมวงแรกประมาณแบบสักเจ็ดแปดปีที่แล้วครับ
คุยกันเล่น
ครับ
ตอนนั้นจะแบบผมยาวมาก แล้วก็ผมจะฟู
อ่ะ
ๆ อ
ทั้งวงเลยครับตอน
อ่
ืม
นั้น
า
แล้วก็เราใช้ใช้มูสกันเรารู้สึกว่าทุกคนใช้เราก็เลยเอาเอาชื่อเนี้ยมันน่าจะเป็นจุดกึ่งกลางที่สุดแล้วที่ที่เราเราเป็นอยู่ตอนนั้น
จุดที่มีร่วมกัน
ใช่เราก็เลยใช้ชื่อ The Mousess ไปเลยครับ
อ่า
โอ
แล้วก็จ้ริงๆแล้วลึกไปกว่านั้นคือจริงๆอ่ะมูสจริงๆ
โอ้ย
ครั้งแรกที่ตั้งมาจะไม่มี S ตัวท้ายครับ
อ่าอ่าอ่า
แต่ว่าเพื่อนผมคนหนึ่งมือกลองคนแรกเราเนี่ยชื่อแม็กเนี่ย ตอนที่เราแบบทำ demo ส่งเป็นแผ่นนะครับ
ครับ
อือหือ
เขาดันเติม S ไปในนั้นด้วย
ขา
มันก็เลยแบบมี S ยาวกันตั้งถึงวันนี้
อ๋
ด้วยด้วยความที่เขา
อ๋อ
อ
เขียนผิด
The Moose yeah uh,
Moses
The Mousess วัน
ใช่
Moses
Moses Moses
ก่อนนู้นเลยส้มฟังส้ม
เออ
Moses
มูเซส
ฟัง ฟังพี่พีเคจัด
yeah yeah okay
อันนี้ลึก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 
ชิล แล้วเขาก็เรียกอย่างนี้เหมือนกันเขาบอกว่าเดี๋ยวเราไปฟังเพลงนี้กันครับ กับความจริง The Mousess เราก็ฮะแบบตอนฟังวิทยุพี่พีเคเขา
Moses คือชื่อจริง
คือเขาจะแบบว่า
ครับ
อ่
ฝรั่งมาก
ครับ
อ่
ไงเขา
า
ผม
ก็จะแบบว่าอ๋อสำเนียงแบบ
า
นี่
เต็มมาก
อ่าอ่าอ่า
อาถามต่ออีกนิดนึงค่ะจริงๆเดี๋ยวขอบอกเลยว่าตอนที่พูดว่า
ถามต่อถามต่อ
The Moose เรานึกว่าเป็นกวางมูส
อืม
เราก็เลยว่าจะถามว่าเฮ้ยถ้ามันเป็นกวางมูสทำไมถึงแบบมีโลโก้เป็นนก Hummingbird แต่สรุปมันไม่ใช่กวางมูสไง
อืมครับ
อ่
ไม่ใช่
อ่ะถามถึงโลโก้ว่าทำไมต้องเป็นนกฮัมมิงเบิร์ดอะคะ
ครับ ก็จริงๆเรื่องเรื่องโลโก้นะครับ จริงๆแล้วเป็นโลโก้แรกของวงเราเลยก็ว่าได้นะครับ
อ่าฮะ
คือตั้งแต่ตั้งแต่พอเรากลับมาปล่อยเพลงความจริง ซึ่งเป็นเพลงแรกของอัลบั้มสองเนี่ยเราก็ได้ได้คุยแล้วว่าเราอยากมีโลโก้ ซึ่งที่เราเลือกใช้เป็นสามเหลี่ยมนะฮะสังเกตว่ามันจะมีสามเหลี่ยมแล้วมีนกฮัมมิงเบิร์ดสองตัวอยู่ข้างในนะครับก็
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ก็คือที่เลือกสามเหลี่ยมมาเนี่ยเพราะว่ารู้สึกว่าเป็นสามเหลี่ยมมันเป็น shape ที่แข็งแรงที่สุดครับ
ครับ
ค่ะ
ในในรูปสี่ลงทรงเรขาคณิตนะครับ แล้วก็แล้วก็นกฮัมมิงเบิร์ดเนี่ยมันเป็นนกที่ตัวเล็กแล้วก็มีพรสวรรค์จากพระเจ้ามา
อ่าฮะ
ซึ่งสามารถบินได้ไกลสู้ชีวิต
อืม
ก็เหมือนเปรียบ
บินถอยหลังอะไรเงี้ยครับ
บินถอยหลังได้หรือแบบอะไรมันมันมีพลังงานหลายอย่างมากเราก็รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นตัวแทนของของความต่อสู้ได้ครับ
อืม
ก็เลยเลือกมาใช้แล้ว
ค่ะ
อืม
ก็จริงๆในโลโก้จะเป็นสีขาวสีด
ครับ
อือฮึ
ำนะครับ จริงๆสองตัวนี้ก็จะมีสองมันก็เป็นสองสีหมายถึงว่า contrast ระหว่างความจริงกับความฝัน ซึ่งมันลิงก์กับเพลงอยู่แล้วที่เราทำออกมา
อื
เออมีกิมมิกนะ
ม
ใช่ใช่ครับ
มีแบบว่าเออ
มีความหมายมีสัญญามีนัยยะ
มีความหมาย
ใช่นี่
อยู่ข้างใน
เออเออเออ
อ่า
อ่าอ่าอ่านี่นะฮะถ้าใครดูในจอก็จะเห็นภาพนะครับ เป็นโลโก้นะฮะของ
ใช่
The Mousess นะครับนี่
มาเรามาพูดถึงนี้ดีกว่าค่ะซิงเกิลล่าสุดเลยความ
ครับ
ครับผม
จริง
ครับ
ทำไมถึงใช้เวลานานมากกว่าจะปล่อยซิงเกิลออกมาคะสามปีแน่
เอ่อจริงๆสามปีที่หายไปหลังจากปล่อยเพลงสุดท้ายจริงก็ยังทัวร์คอนเสิร์ตเรื่อยๆนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็เอ่อแล้วก็แต่ว่ากว่าจะมาเจอเพลงความจริงนี้ก็ใช้เวลานานพอสมควร
ครับ
ก่อนที่มาเจอเพลงนี้เรามีเพลงค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ครับ
แต่ว่ามันเรารู้สึกว่ามันมันยังไม่ลงตัวที่สุดสักที
ครับ
อือหือ
จนจนเจอเพลงความจริงนะครับก็โอเคเพลงนี้เจอแล้วปิ๊งปิ๊งกับเพลงนี้เลยใช่เลยก็
ใช่เลยอะไรเงี้ย
สรุปเป็นเพลงความจริงเนี่ยแหละครับ
อืม เพลงนี้ใครเป็นคนแต่ง
ครับ
ก็จริงๆการทำงานของเพลงนี้มันมันมันเริ่มค่อนข้างต่างจากอัลบั้มที่แล้วนะครับซึ่งอัลบั้มที่แล้วเนี่ยย้อนกลับไปก่อนว่างานส่วนใหญ่จะเริ่มขึ้นจากผมก่อนก็คือจะแต่งมาเป็นเนื้อทำนองเลย
ครับ
แต่ว่าอัลบั้มนี้คือเราคุยแล้วว่าเราอยากได้แฟนๆได้ฟังอะไรใหม่ๆมั่งได้ยิน sound เลยทุกอย่างใหม่ๆก็เลยเราก็เลยเริ่มงานจากวงดูก่อนบ้างแล้วผมก็ไปแต่งดนตรีมาจากแต่งเนื้อเนื้อร้องทำนองเนี่ยมาจากดนตรีที่
อ่าฮะ
อื
เพื่อนที่เพื่อนทำมาให้แล้วก็พิเศษนิดนึงครับก็คือเพลงนี้วันนั้นผมเข้าไปบ้านเพื่อนคนหนึ่งชื่อคุณโอมค็อกเทลครับ
ม ค่ะ
อืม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 
ก็เลยนั่งแจมก็นั่งแต่งกันเลยวันนั้น
อ่าอ่าอ่า
ก็คือแบบจริงๆแต่งไปแล้วแหละแล้วก็คือช่วยกันปรับไปปรับมาก็คือเสร็จวันนั้นเลย
อ๋อ
อ่าลองยากไหมฮะเพลงนี้ลองยากไหม
ลอง ก็ยากเหมือนกันนะครับเพลงนี้ร้องยากครับค่อนข้างยากเพราะว่าอย่างอ่าอัลบั้มนี้การการร้องการการหลายๆอย่างก็มันค่อนข้างร้องที่ต่างต่างไปจากอัลบั้มแรกพอสมควรครับ
ครับ ครับ อ่าฮะแล้วมีแบบเอ่อเพื่อพูดในเรื่องของดนตรีนะครับ
อือหือ
ครับ
มันมีอะไรแบบแปลกใหม่พิเศษกว่าแบบเพลงก่อนๆเดิมๆบ้างฮะ
ครับผม
ครับดนตรีก็ใหม่ครับใหม่หมดเลยครับเพราะว่าคือเหมือนอัลบั้มใหม่เราก็อยากให้ให้คนฟังเจออะไรที่มันแบบใหม่ๆอะครับ
เออดนตรีต้องคนนี้นะ ครับ ครับ
เราก็ลองทดลองทำนู่นทำนี่ใหม่เอาไอเดียที่เรา บอกว่าเราหายไปในช่วงระยะเวลาเกือบสามปีเนี่ยครับแต่ละคนก็มีการทำนู่นทำนี่หาไอเดียเพื่อมาทำอะไรใหม่ๆครับเราก็ทดลองใช้วิธีการที่แบบเหมือนว่าอะไรที่มันดีในอัลบั้มก่อนนะครับเราก็เก็บเอามาใช้แต่ว่าอะไรที่ใหม่ๆเราก็เปิดรับเอามาทดลองใช้การอัด
ครับ อ่า ครับ
อืม
กีตาร์อีกแบบนึงทำเสียง synthesizer อีกแบบนึงอะไรเงี้ยลูกกลองใหม่ๆอะไรเงี้ยเอามาเพื่อให้มันลงตัวและสอดคล้องกับเนื้อหาของเพลงความจริงครับผม
ค่ะ
คืออัลบั้มแรกเรายืนอัดครับ
อืม ครับ
อืมอัลบั้มสองเรานั่งอัด
อัลบั้มสองเรานั่งอัด
ต่างกันแค่นี้
ต่างกันครับเราเปลี่ยนวิธีอัด
โห
เออ
คนฟังจะรู้ไหมล่ะ
นี่คือความพิเศษ
มาพูดถึงเนื้อหาเพลงบ้างดีกว่าค่ะเนื้อหาเพลงความจริงเนี่ยพูดถึงเรื่องอะไรคะ
ครับ ก็จริงๆแล้วความจริงมันมันถ้าสรุปง่ายๆเลยมันเป็นเพลงที่
เออ
เราตกหลุมรักคนมีเจ้าของแค่นั้นเองครับ
อ๋อ
อ่า
ใช่ซึ่ง ซึ่ง
มันเป็นความจริงที่ที่เจ็บปวด
ซึ่งอะไรฮะเป็นความจริงของใครฮะ หรืออะไรยังไงฮะ
<laughs> ครับ ก็จริงๆก็แต่งมาจากตัวเองอะครับ
นั่นไงแต่งมาจากตัว
เห็นไหมเห็นไหม
ใช่ใช่ก็
เอง
เออ
เหมาะสำหรับคนอกหักครับเพลงนี้ครับ
อือหือ
อ่า
จริงๆแล้วเพราะว่าจริงๆแล้วเหมือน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 ผมได้พูดพูดว่า คนคนที่เขามีเจ้าของแล้วอ่ะเขาจะมาเป็นของเราได้เนี่ยก็ในแค่ความฝันของเราเท่านั้นแหละความจริงสุดท้ายมันก็ตื่นมาแล้วมันก็เขาไม่ได้เป็นมาเป็นของเราอยู่ดี
อ
เขาไปอยู่กับคนอื่นนะ
ื ม
ใช่เขาก็อยู่คนอื่นอยู่ดีนะสุดท้ายเราก็ไม่มีใครอยู่ดี
ใครเนาะ
แต่งเพลงต่อไปดิ
ช่างทำ
ไปแย่งมาเลย
แอร์ได้ลงนะ เออนะฮะ
นั่นน่ะ
<laughs>
แต่ถ้าไม่มีเขาเราก็ไม่ได้ฟังเพลงดีๆแบบนี้นะอ่า
ใช่ใช่ครับใช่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 
เห็นไหมเราต้องขอบคุณเขานะ
อืม
นะ พูดถึง เอ็ม วี ดีกว่านิดนึงนะครับเมื่อกี้อ่าเห็นแบบมีโทนขาวนงขาวดำอย่างนี้
ค่ะ
ครับ
ไหมฮะ
ครับผมเอ็มวีก็
ทำไมถึงเลือกเป็นโทนนี้
ก็จากที่บอกไปจากที่แอร์บอกคือเรื่องความจริงความฝันนะเราก็อยากเล่นเรื่องความ contrast กันแล้วนะ
ครับ
ให้อยากให้คนที่ไปดูแล้วตีความเราไม่อยากจะไปชี้นำอะไรมากครับลองลองคิดตามดูผมว่ามันสนุกกว่านะคือ
อ่า ครับ
ก็เป็นสีดำสีขาวคุณก็ลองดูแล้วกันว่ามันเป็นแบบว่าอะไรแทนความจริงความฝันใน เอ็ม วี เราจะเล่นเรื่อง ซี จี ซะเยอะครับ
อือหือ
เออ
ก็จะมี symbolic ต่างๆ
ครับ
ถ้าใครดูอาจจะมีเหรียญมีภาพสามมิติ ซี จี อยู่ข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยครับก็
อ่าฮะอ่าฮะ
อื
คือเหมือนกับว่าเป็นนัยยะสื่อนัยยะให้แทนว่าอะไรคือความจริงคือความฝันอะไรประมาณนี้ครับผม
ม
อืม
อือหือ แอบแบบว่าแปลในบางจุดให้เราฟังได้ไหมคะ
แปลในบางจุดนี่หมายถึงว่า
เช่นสมมติแบบอย่างเหรียญอย่างเงี้ย
ครับผม
ความหมายจริงๆที่แบบว่าอยากจะแสดงออกไปคืออะไรอะไรเงี้ย
เหรียญสองด้านนะครับเหรียญมีสองด้านครับ
เหรียญมีสองด้านเนี่ย
อ่า
ก็คือเป็นความจริงกับความฝัน
อะไรอย่างเงี้ย แล้วมีมีอะไรอีกไหมคะในในมี
ครับผม ถ้าในเหรียญมันจะเป็นโลโก้อะครับกับกับผู้หญิงเหมือนผู้หญิงก็คือคือคือเป็นได้แค่ความฝันอะไรเงี้ยแต่ความจริงพวกเราก็เป็น
อือฮึ
The Mousess ก็ยังต้องอยู่ก็ก็คือใช่ครับผม
อยู่กันอย่างนี้ต่อไป อ
อืมประมาณนั้นคืรับถ้า
ม
อืมนะฮะก็เป็นที่มาที่ไปนะฮะของซิงเกิลล่าสุดนะครับของ
ถ้าเกี่ยวกับเหรียญ
The Mousess นะครับกับเพลงความจริงนะฮะวันนี้แล้วก็เดี๋ยวได้มาฟังกันสดๆนะฮะที่นี่ด้วยเห็นว่ามีเตรียมโชว์โชว์อะไรมินะ
ใช่ค่ะ อืม
ครับ
นะฮะก็เตรียมตัวมานะฮะเดี๋ยวเราค่อยไปฟังเขาโชว์กันสดๆแต่ว่าตอนนี้นะฮะเจาะเรื่องส่วนตัวดีกว่าเราจะไม่ให้พวกเขาเนี่ยได้แบบว่าหงุมหงิมหงุมหงิมอย่างนี้กันอีกแล้วนะฮะ
ค่ะ ครับผม ใช่ อ่
นะฮะเตรียมพร้อมหรือยังฮะดูเขากลัวๆเราเหมือนกันนะ
ขอจัดขอจัดนิดนึง จัดแบบพิเศษเรียกว่า The Mousess Poll ดีกว่าให้แบบว่าพี่ๆในวงช่วยกันโหวตในแต่ละหัวข้อ
อ่า ครับ
หัวข้อแรกเลยนะคะ เราขอถามว่าใครเสน่ห์แรงที่สุดในวงค่ะ
อืมผม
ให้ลองชี้พร้อมกันดีกว่าไหม
ให้ลองชี้เลย
ลองแบบว่าหนึ่งสองสามแล้วชี้เลย
เออ
ลองแบบมติเป็นเอกฉันท์
อ่ะอ่ะอ่ะหนึ่งสองสามแล้วชี้นะต่างคนต่างชี้
เออ
ตาม step เลยรู้ step เลย
นะ ดูใครโดนชี้เยอะสุดนะ
เออ
รู้ step เลย
โอเคมาหนึ่งสองสาม
เออ สองสาม อย่างนี้เหรอ
ดู step แล้ว
อ่
เฮ้ยหมดเลยเหรอ
ทำไมอย่างนั้น
า
หมดเลยเห
อ่ะ
อ่าอ่า
รอ
ชี้คนเดียวกันหมดเลย
อ่าอ่าคุณ
เอก
โยนมานี่เลย
จ๊ะ
เอกฉันท์สุด
จ๊ะนะ
โอ้โ
โอเค
ครับ
หเดี๋ยวผม
โอเค
ทำไมมีเสน่ห์ฮะ
เดี๋ยวผมไปล้างล้างตัวได้ไหมครับรู้สึกเหมือนโดนโยนอึ
<laughs> ไม่
โอ้โห
ยังไงยังไงให้พี่ๆแบบ
ต้องล้าง ยังไงฮะไม่ทันแล้วฮะไม่ต้องล้างแล้วฮะ
เล่าให้ฟังหน่อยว่ามีเสน่ห์ยังไงคะ
คงเป็นคนแบบว่าอารมณ์ขันมั้งครับแล้วก็
อืม
ช่างพูดช่าง
อารมณ์หรือ
อืม
จา
ไก่ฮะ
ขันยังเดี๋ยว
ตอนเช้าคนคน
ขันยังไงเนี่ย
อ๋อ
เห็นเงียบๆอย่างเงี้ยขันเหรอขันเหรอ
คนใจเองใจเอง ใจเองใจเอง
ๆขันขันครับขัน
ก็แบบเป็นคนแบบสนุกสนานตลกอะไรเงี้ยครับไม่ค่อยไม่ค่อยเครียดอะไรเงี้ยเรื่องเครียดเราเก็บไว้ข้างในมากกืว่าไม่ค่อยได้พูดอะไรมาก
อ ม
อ๋อไหนลองยิงมุกตลก
แต่ว่าแต่ว่า
มีพวกมีพวกแบบวีรกรรมอะไรอย่างงี้ไหมที่ที่แบบว่าความมีเสน่ห์ของเรา
ตลกแล้วให้เออ
เขาจะเขาจะเอกด้านนี้ครับเขาจะเป็นหนุ่มขี้เหงาครับแล้วก็ก็จะมีคำผวนอะไรของเขาผวน
กลายเป็นเรื่องขึ้นมาอะไรเงี้ย ค่ะ
เออเก่งด้านคำผวน
อ่ะ
อืม
เอ้
ลองซิลอง
ย
ผวน expert เลยครับผวนทุกวันผวนทุกวันเขาจะผวนทุกวัน
ซิลองซิเร็ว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 
มันจะ on air ได้ไหมอ่ะ
ได้ครับได้
นั่นน่ะสิ
อ๋อได้ได้โอเคโอเค
หมดครับมันมันมันมีผลหลายแบบ
เอาอย่างงี้
อ๋อ
ครับ
เอาอย่างงี้
โอเค
มีผลสิบแปดบวกผล expert ผล
นี่ นี่
simple มีหมดครับมีหมด
เลือกคำที่ผวนที่ on air ได้แล้วไอ้ที่
เออ
on air ไม่ได้เดี๋ยวเราหลังไมค์
เอาเอาง่ายๆเอาง่ายๆก็ได้เอาง่ายๆ
มามาขอตัวอย่างนิดนึง
เอาง่ายๆเอาคิดสดๆสมมติว่าอ่ะผมว่าผมชอบชอบพิมพ์ใน ไอ จี อะไรเงี้ยสมมติว่า
อ่าอ่าอ่า
อ่ะเป็นคนชอบนอนละเมอ
อ่า
อ่าอะไรเงี้ยครับเมอแต่ทีมีแต่เธอ
นะ
อ่า
อะไรอย่างงี้ครับก็คืออะไรอย่างเงี้ยครับอะไรอย่างงี้
ถึงว่าเสน่ห์แรงก็เอาแบบคำผวนนี้ไปจีบสาวอย่างนี้เหรอ
อะไรกับประมาณนั้น ก็คือไม่ไม่ไม่ใช่ครับก็ผวนเล่นคนเดียว
ไม่ใช่ใช่ไหมอ๋อ
ผวนได้
เล่นสนุก
ผวนเล่น
คนเดียวถ้าจีบสาวนี่สาวไล่นะถ้าผวนแบบเนี้ย
คนเดียวเล่นกับตัวเองครับไม่มีอะไร
อ๋อ
ไม่มีหรอกครับ
สาวจะแบบอะไรอ่ะ
อ่าเป็นเดินเจอผู้ชายอย่างนี้จะยังไงเนี่ย
เออ นั่นแหละก็ขำๆนะก็แบบน่ารัก
อ่ะอ่ะคำถามต่อไปดีกว่า อ่าใครที่แบบว่าแฟชั่นที่สุดแต่งตัวเก่งที่สุดในวงอะไรอย่างงี้มีไหมแฟชั่นแฟชั่น
คำถามต่อไปคือ นับนะคะ
มันมีหลายแบบอะครับในวง
อะไรอย่างงี้ มีหลายแบบคือยัง
หลายแบบ
พูด
ไงฮะ
จริงๆจริงๆถ้าถ้าหัวข้อนี้จริงๆแล้ว
ต่อแล้วกัน
มันมีอีกจุดหนึ่งที่ร่วมกันของวงก็คือชอบแต่งตัวครับผมผมสังเกตืมาด้วย
อ ม
อ่า
ผมสังเกตผมสังเกตนะที่ที่ว่า
เออ
คือที่เราอยู่ด้วยกันได้อะเห็นว่าเรา
ครับ
จะชอบเรื่องพวกนี้
เหมือน
กันพอสมควรแต่ว่า
อ่าฮะอ่าฮะ
กัน
ถ้าเก่งเก่งสุดอาจจะคงไม่มีมั้งครับแต่ว่าก็จะอาจจะชอบ
มันคนละสไตล์ไป
แล้วแต่
อา
เลยป่ะ
ใช่
เป็นสไตล์กันไป
อื
คนละทางครับคนละทาง
อะไรอย่างเงี้ยใช่
ม
ชอบแต่งตัวซื้อเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ใช่
ชอบอัปเดตแฟชั่นอะไรอย่าง
ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
เงี้ย
คือเรื่องซื้อไม่ซื้อนี่ว่าอีกเรื่องแต่ว่าคือชอบแต่งตัวครับ
<laughs> ทำไมมีคนไปแล้วไม่ซื้อด้วยเหรอ
อาจอาจ
เออบางที
อาจจะมียืมหรืออะไร
ไม่
บางที
ไม่
เงี้ยครับเออ
มันบางทีมันก็ตกใจไงบางทีเดินผ่านมันก็ตกใจก็ติดไม้ติดมือมาบ้าง
ทำไม อ่า
ตกอาการตกใจไงแบบเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเออเก็บ
อ่ะอ่ะอ่ะ
เออพอรู้แนวแล้ว
เก็บแล้วรู้เรื่องแล้วเฮ้ย
บางคนก็ไม่อยากเออ
อันนี้อันนี้อันนี้
คือไม่รู้
แต่
บางคนก็
ไง
ว่าถ้าเกิดว่าใครเห็นวงเดอะมูสไปเดินรร้านไหนแล้วของหายเนี่ยก็รู้เลย
ไม่อยากจะซื้อ
ก็ไม่รู้ว่าที่มันตกใจครับเราไม่รู้ตัว
อ่า
ตกใจ
ไงแบบ
อ่า
ตกใจ
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะเราก็
อ่าอ่า อ่า
อ่า
เรา เรารีบเก็บของให้ก่อนไงเดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหม
ตายละ เออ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 
อ๋อเก็บให้
ดูแลให้ช่วยดูแล
ใช่
ชีวิต
มาต่อไปเลยดีกว่าค่ะขอถามว่าใครกินเก่งที่สุดในวง
อาหารการกินเดือ
ตอนนี้สบายเลยครับ
ให้นับนะคะ
ไม่ตอบได้เลย
หนึ่ง
อ๋อชี้ด้วยนะฮะ
ชี้ด้วยสองสาม
ซ้ำ
เอาทำไม
เดี๋ยวสินี่
เฮ้ยพี่แอนแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยทำไมมานี่แล้ววะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ทำไมคนนี้โดน
ทำไมมาอีกแล้ววะ
ทำไมคนนี้โดนเยอะสุดเลยอ่ะ
นึกว่านี่ ไม่ใช่เหรอกินเก่งเหรออ๋อกินเก่งก็ได้
สามต่อสอง
ก็เป็นถ้าเกิด
ไม่ก็
ยังไงฮะ
เป็น
ก็มันเรื่องจริง
เป็นเรื่องเป็นเรื่องครับผมเป็นเรื่องชอบ ชอบกินบ่อยมากกว่าครับให้เพื่อนพูดดีกว่าผมพูดเรื่องตัวเองอ่ะทำไม
อ่ะ
บาสบาสพูด
ชี้
กินเก่งขนาดไหน
พี่ฟัง
ก็
กินเก่ง
เออ
กินเก่ง
ขนาดไหน
เออบาสพูดบ้าง
คือเมื่อก่อนตอนที่เราไปทัวร์กันเนี้ยครับเขาก็คือนั่งรถตู้กันทีนี้เนี่ยทุกประมาณหนึ่งถึงสองชั่วโมงเนี่ยรถตู้ต้องแวะเซเว่นตลอด
ค่ะ
เพื่อที่จะซื้อของให้เขากินครับ
สนองนี้ให้เขา
ใช่คือถ้าซื้อมาเลยทีเดียวไม่ได้เดี๋ยวมันจะบูด
อ๋อโอ้
อ่า
ใช่ไหม
ตายละ
ก็ต้องค่อยๆ
ซื้อ
ภายในสอง
ค่อยๆ
อะไรล่ะ
ชั่วโมง
ทยอยซื้อ
สองชั่วโมงจะบูดแล้ว
ซื้ออะไรล่ะเดี๋ยวแกงฮังเลเหรอหรืออะไรมันถึงจะได้บูดขนาดนั้น
ไม่ครับบางที ไข่ต้มอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ เออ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 
ไม่แล้วคือไม่แล้วคือรถรถตู้เขาจะจำเมนูได้เลยครับพอแวะ เฮ้ย
อ่าอ่า
จ้าเหรอเฮ้ยไก่เทริยากิ
อ๋อ
ใช่
เออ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 
รู้รู้รู้
เออ
ใช่
รู้รู้
ใช่
เออ
โอ้นี่นานมากนานมากแล้ว
กินจน กินจนเขาจำได้นี่ก็ไม่เบาเหมือนกันนะ
นานมากนานมาก
อ่
เออ
เออ
สมัยก่อนมันสมัยก่อนผมช่วงแรกผมผมแบบแบบออกกำลังอะไรเงี้ยครับมันเลยแบบบ้ากิน
า มันต้องกินโปรตีน
ไม่แล้วกินยังไงเนี่ยไม่เห็นจะอ้วนเลยนะ
ช่วงแรกๆใช่ก็ต้องอัดเข้าไป ตอนนั้นคือตอนนั้นคือตัวใหญ่กว่านี้อะไรเงี้ยตอนนี้เลิกกินแล้ว
อ๋อ เอาเลิกกินแล้ว
เพราะไม่ค่อยมีตังค์แล้วก็เลยพักก่อนดีกว่า
อ
ไม่ค่อยืมีตังค์
ม
ใช่
รอก่อน
พักก่อนพักแป๊บพักแป๊บ
แล้ว
นี่นี่
อ๋อ
ใครมีตังใครมีตังค์เยอะก็ไปอยู่กับเขานะเออ
พักแป๊บ อ๋อนี่ยืมหมดแล้วตอนนี้ยืมติดหมดแล้วครับ
อ๋อ
ยืมเรียบร้อยหมดแล้ว
แต่แล้วนอกจากจะกินเก่งยังยืมตังค์เก่งด้วย
ยืมได้เก่งครับเก่งทุกอย่างเลยครับ
นี่ไปพูดเรื่องอาหารการกินนะมันมีอีกอย่างหนึ่งที่มีคนชอบกินมากนะ
คือ
ไอศครีม
อืม
มีคนชอบกินไอศครีมมากในวงเนี้ยใครครับ
ใครคะ
ก็ผมเองครับ
จริงเหรอ
จริงเหรอทำไม
จริงๆครับ
ยังไงฮะ
พี่อาชอบกินอ่ะ
เออ จะชอบไอไอศกรีมที่มันเป็นรถรถเข็นรถตักอะครับอันละห้าบาท
อ๋
แบบมีข้าวเหนียวลูกชิด
อะไร เออใช่ใช่
อที่มีแบบ
อะไรอย่างงี้วุ้น
ใช่ใช่
อ๋ออ๋อ
มะพร้าว
ลูกเสือลูกเสือ
นึกออก
ลูกเสืออะไรเงี้ยครับ
มันคลาสสิกดีนะครับผม
ที่ว่าชอบกินนี่คือกินบ่อยขนาดไหนอ่ะ
ชอบ
ขนาดนั้นวันละห้าครั้ง
โอ้ตายละ
อันนั้นเกินไป
รถเข็นไม่ต้องไปไหนเลยนะ
ก็
วันละห้า
อยู่ข้างหน้าบ้านอยู่นะมันอยู่ตรงนั้นแหละ
คือ
วันละห้า
เออ
จะไม่เชิงกินทุกวันแต่ว่าถ้าเกิดเจอถ้าซื้อได้ก็จะซื้อ
ถ้าเห็นคือโดนแน่นอน
ถ้าเห็นก็ซื้อ
ก็จะซื้อครับ
ถ้าเห็นคือโดนครับ
อ๋อ
ก็จะซื้อกิน
อ้าวแล้วตัวเองเป็นนักร้องนำอย่างเงี้ยมันจะไม่แบบว่ามีผลกับเสียงหรืออะไรอะคะ
ก็ไม่รู้นะครับก็อร่อยดีนะครับ
มีผลกับมีผลกับโชว์ด้วยครับ
ก็อร่อยดี
อร่อย
มีผลกับโชว์ด้วยเพราะถ้าเกิดร้องอยู่เนี่ยเห็นรถมาวิ่งลงมาเลย
อ๋อ
อ๋อ
อ๋
คือร้องอยู่ดีฟ้า
นี่
อ
เธอนั่นที่เธอเอาเฮ้ย
อ่า
คือถ้าเห็นคือไปทันทีทิ้งแล้วไม่สนแล้ว
เออ เออ
มีผลกระทบเรื่องนี้
เออ อ๋อ
โดนทันทีเลย
นี่
ที่เป็น
เออ
นี่นี่เราว่าจะคุยกันอยู่เพราะเรื่องนี้อันตราย
ปัญหา
นี่วันหลังถ้าชอบนึกชอบกินขนาดนี้เนี่ยเปลี่ยนจากคนซื้อเป็นคนขายเลยไหม
มาก
ก็ชอบนะครับ
ซื้อไปแล้วครับเป็นชายซื้อไปแล้ว
เอาแฟรนไชส์ซื้อไปแล้วเหรอ
ซื้อแล้วด้วยเหรอ
เขาย่างเหรอ
อันนี้ซื้อ
อ่ะ
เขาย่างเห
แล้วเหรอ
เดี๋ยวสิ
รอ
เดี๋ยวเริ่มไม่รู้ละไหนจริงไหนปลอมไหนล้อเล่นเนี่ย
ไอ้กลัวเหงาไงผมช่วยนะ
เออนะฮะ
เออเออ
นะฮะก็เป็นความสนุกนะ
ครับ
ของของ The Mousess นะที่เราไม่ไม่ค่อยได้
ไม่ค่อยได้เห็นมุมนี้เท่าไหร่
ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่นะฮะ
ค่ะ
มีอะไรอยากจะเมาส์กันไหมมีอะไรอยากจะเมาส์กันไหม
ต้องสร้างประเด็นมันเลยดีกว่าครับ
เออ
สร้างประเด็นดีกว่า
สร้างประเด็นเหรออุ้ยยาก
สร้างมาเลยครับเดี๋ยวพูดเอง
อ่
อ่ะ
เดี๋ยวไหลต่อได้
สร้างประเด็นอะไรดี
าสร้างประเด็นดีกว่า
สามเขาพูดว่าไงดีอะสามปีที่หายไปไปทำอะไรกันมาบ้างดีกว่า กิจกรรมที่ชอบ
อ๋อ
เออ
ทำหรืออะไรเงี้ย
กิจกรรมที่แต่ละคนชอบทำ
อืม
ชอบทำกิจกรรมยามว่าง
อ่า
เออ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 นั่นแหละ
ก็ไม่ว่างนะว่างเออเออเออทำก็ไม่ว่าง
ก็ทำไม่ได้ถ้าทำก็ไม่ว่างอะดิ
ถ้าทำก็ไม่
มันต้อง
เลย
ว่าง
ว่างไม่ให้ทำอะไร
ถ้าว่างก็นอนครับ
เออ ไม่ต้องว่างถ้าทำก็ไม่ว่างแล้วนะ
โอเค เอ้ยแต่ว่าเราแอบได้ยินมาว่าแต่ละคนมีกิจการเป็นของตัวเองนะ
เออ เออเออพูดถึงกิจการดีกว่า
ให้ขายของดีกว่าให้ขายของ
จะได้เออจะได้แบบว่าเออ
อ่ะใครก่อน
แต่ละคนจะได้รู้ว่า
อ้าวเงียบ
จ้า
อ่ะ
เฉย
จ้า
อย่างเงี้ย
จ้าจ้าก็ได้
จ้าจ้า
อ่ะจ้าจ้าก่อนจ้าก่อน
ผมก็มีร้านอาหารพักค่ำ
พักค่ำ
คืออะไรฮะ
อ่าพักค่ำก็เป็นร้าน
อันนี้เรียนหรือว่าอะไรฮะ
ร้านอาหารร้านอาหารเป็นร้านร้านใช่ร้านเป็นเป็นหอ
ร้านอาหารใช่ไหมฮะ
restaurant ครับ
อะไรเอาใหม่ซิเอาใหม่ซิ
อืม
อ่า pub and restaurant ครับอยู่ป่าราชานะครับป่าราชานะป่า
Pub and Restaurant
อ่า
ราชา pub and restaurant ครับผม
คอมเมอร์สรองอย่างเงี้ยเหรออ๋อโอเค
pub restaurant ครับผมเออโอเคนะฮะ
เกือบฟังไม่ได้นะ
เออ ต้องพูดเร็วหน่อยครับไม่ได้
ที่ไหนครับเปิดที่ไหนอะไรยังไงครับ
ก็มีเลียบทางด่วนครับผม
เรียบ ทางด่วน
twenty something bar ครับ twenty something bar นะฮะ
ชื่อร้านว่า twenty something bar
ใช่ครับแล้วก็มีมามาบาร์ครับผมที่รัชโยธินนะฮะ
มันมีหลายที่จัง
อ๋อเปิดหลายบาร์เนาะ
เปิดหลายบาร์เลยครับผม
รวยครับรวย
เออรวยนะ
รวยรวยรวย
ใช่ครับ
แล้วก็บอกไม่มีตังค์กินข้าว
รวย
อะไรนะครับผม
ไม่มีตังค์ช้อปปิ้ง
ผมไม่ได้บอกได้กำไรนี่ครับ
อ๋อ
เปิดได้แต่ไม่ได้กำไร
ร้านเจ๊งใช่ไหมเนี่ย
รอเล่นรอเล่นครับ
ไปไปกันเยอะๆไปกันเยอะ
ไม่ไม่มีมีมีนี่อีกอันนึง
มีเยอะครับเยอะแยะยังไม่
ๆอะไรอะอะไรอะ
นี่นี่พี่
หมดมีอีกครับ
พี่บาสนี่เขาถ้าเกิดใครมีโอกาสได้ไปจังหวัดมหาสารคามนะครับก็
อ๋อใช่ครับ
ค่ะ
นี่นี่นี่อ่า
อ๋อทำไม
ใช่ครับ
อ๋อพี่บาสครับ
ฮะมีอะไร
พอด
ทำอะไรอยู่คะ
ครับบาส
ีคุณพ่อเขาไปเปิดหอพักไว้ครับ
อื
ทีนี้
อ๋อ
ม
ชื่อบอกได้ไหมฮะ
บอกเลยครับ
บอกได้เลยค่ะ
อ๋อ
บอกได้
บอกเลยครับ
ขายของ
ชื่อ
ดิครับมันจะรู้ไหมเนี่ยถ้า
ได้
อ๋อครับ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 
ไม่บอก เออไม่ได้ล่ะ
ก็ใครที่จะไปพักห้องทำไม โอเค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 
บอกไปให้หมดฮะบอกไปให้หมด
ยังไงเอาไหมล่ะ
ก็หอพักนะครับชื่อ The Choice ครับกับหอพัก ซี เคนะครับ
ช้อยหรอ
วันนี้ก็มีหลายที่อีก
The มีหลายหอ
อันนี้ครับอันนี้ครับ
อืม
The Choice กับซี
อันนี้จะเป็นเสี่ยสุดในวงครับ
เค
ไอ้มหาสารคามนะครับ
เสียสุดน
เสี่ยสุดในวง
คนอื่นมีไหมต้องรีบละต้องรีบ
ะ มีใครทำอะไรอีกไหมคะ
มีครับพี่แอร์ครับพี่แอร์
ละมีใครจะเปิดอะไรไหม
อ๋อก็ติดตามครับก็ผมทำแบรนด์เสื้อผ้าตัวเองนะครับ
รีบขายเร็ว
อ่า
ชื่อแบรนด์ว่าเบคเบคนะครับก็จะมีพวก เสื้อที่ผมทำเองอะไรเงี้ยก็เข้าไปดูได้ครับ
อ่า
ค่ะดู
กระเป๋าอะไร
คือเย็บเองเลย
ได้ที่ไหน ดูได้ที่ไหน
เย็บเองคงจะไม่ไหว
อ๋อ
มีไหมครับมีไหมครับมีไหมครับ
ผมก็เดี๋ยวจะมีเอ่อพวกโรงเรียนดนตรีห้องซ้อมครับ
อ๋อ
เอออันนี้
แถววิภาวดี
อืม
เข้ามาทางดนตรี
ห้าสิบครับชื่อโรงเรียนเอ็ม
ครับ
เอส Music Academy ครับผม
ค่ะ
เอ็ม เอส
ก็
อันนี้ก็คือเหงาด้วยกันเปิดด้วยกัน
Music Academy
ครับผม
อ่าแล้วมีไหมครับ
เป็นเป็นโรงเรียนสำหรับคนเหงา
มีครับ อ๋อของผมเป็นเปิดฟาร์มฟาร์มหมาไซบีเรียนครับฮัสกี้กับอลาสกันครับผม
ถือว่าทุกคนนี้มีกิจการเป็นของ
ครับเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะเราไม่ต้องทำ
เออ
ตัวเองนะ
ไหมวงเนี่ย
เออคราวนี้
เอ้ยโอ้ยไม่
ทุกคนมีงาน
ย้ายไปทำ
โอ้
ทุกคนมีแล้ว
เออดูทุกคนแบบว่ามีกิจการนะเอาเวลาไหนไปเล่นดนตรี
ไม่ต้องทำไหมนะ โอ้โหแต่ละคน
นั่นน่ะสิ
เออนะอ่ะเดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวเวลาจะเล่นดนตรีจะไม่พอนะฮะทุกคนกำลังจะมันกันกับอ่า
อ่า
special show ของเรา เสาร์ สเปเชียล